ตื่นแล้วนะครับผมแม่ฟังเพลงอยู่แม่ก็ต้องเข้าใจเข้าใจได้ สบายแล้วผม มีมากล่องหนึ่งตอนนี้เช็ดเข้าไปสิ เพลงช้าแค่ ไม่กี่เพลงในวันนี้ครับรวมถึงเพลงนี้เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับเป็นเพลงที่ผมตั้งใจเขียนเอาไว้มากครับแล้วก็ วันนี้คงไม่มีการบรรยากาศการโศกเศร้านะครับเป็นวันเป็นวันความอบอุ่นของความรักของของครอบครัวนะครับ แต่หลังจากพรุ่งนี้ต้นไปเศร้ากลับมาเศร้าได้ตามสบายใจนะครับถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับยังไม่ลงตัว ยังครองตนเป็นโสดอยู่ในการมาเดินชมดอกไม้วันนี้ต้องพาเพื่อนมาหรือเพื่อนมากับแฟนแล้วก็ต้องมากับเขาด้วยแบบนั้นนะครับก็ดูเป็น เนื้อที่เกินออกมายังไงไม่รู้นะฮะ เข้าใจได้ไม่เป็นไร หลังจากร้องเพลงนี้ฟังครับท่อนฮุกจะร้องเอาไว้ประมาณแบบนี้ครับเดี๋ยวคุณแท็บจะลงคอร์ด E ซึ่งเป็นคอร์ดที่ห้าของเพลงเพลงนี้นะครับ เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่เป็น ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้ดี ฉันก็ยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอ ดังเดิม ภาพทุกภาพยังตาติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะของความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยาก ไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อ มีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้ดี สิ่งใหม่ๆที่เคยเข้ามา คงไม่มีเวลาแม้นานยังไง แค่พรุ่งนี้วันเดียวจะตื่นมาหายใจ และเพื่อพร้อมรอเธอต่อไป โอ้ เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรักเธออย่างเดิม เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปไหม เธอ รอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมว่าเธอ มีใคร กาลเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างกับใจของฉัน ที่จะรอเพียงเธอ เหมือนเดิม สุดท้ายครับช่วยกันครับว่า เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่ ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้ดี ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครอบครัวนู้นด้วยนะครับช่วยกันดอกไม้ผมเออไอ้ที่เขาแจกให้เนี่ยพัดเนี่ยมันมันไม่ได้ไว้เย็นอย่างเดียวนะครับหรือไว้ช่วยเชียร์มันมีข้อความสำคัญด้วยคือวันที่ ยี่สิบหก ธันวา เราจะมีเหตุการณ์ใหญ่เป็นอีเวนต์ใหญ่เป็นเป็นงานที่ทุกคนไม่ควรพลาดครับไม่ว่าวันนั้นคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยหรือต่างประเทศในช่วงนั้นคุณควรจะบินกลับมาเจอกันที่เพลาเพลินนะครับเพื่อจะมาร่วมงานกันชื่องานว่าอะไรฮะวันนั้น เป็นงาน Carnival นะครับซึ่งก็ทุกคนวันนี้ที่ใส่ชุดเรียบร้อยตรงนี้ก็จะแต่งเป็นเหมือนเอ่ออยู่ฮาวายไม่ใช่นะไม่ใช่นะปลามะเขือเทศไม่มี ไม่มีนะครับก็จะจัดดอกไม้สวยงามสวยงามอีกแบบหนึ่งเทศกาลวันนั้นนะครับแล้วก็คงมีเพลงมีอะไรให้ฟังแล้วก็กิจกรรมดีๆมากมายจากเพลาเพลินแน่นอนนะครับรับรองว่ามาอีกต้องมาซ้ำนะครับเพลาเพลิน เดินดูได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ช่วยร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับขอให้มีความรักที่ดีทั้งที่บ้านแล้วก็ที่จะมาเพิ่มใหม่จากคนนอกบ้านนะครับก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะฮะ วันนี้เพื่อความสนิทกันของพวกเราครับของผมของทุกคนของทุกครอบครัวที่ที่เป็นชาวพี่น้องชาวบุรีรัมย์ก็ตามหรือว่าจะเดินทางมาจากจังหวัดข้างเคียงก็ตามนะครับ หลายคนเดินเข้ามาจากด้านนอกนะครับหนีร้อนมาพึ่งเย็นตรงนี้ผมบอกเลยว่าเท่าเท่ากันนะครับก็ สบายสบาย open air คราวหน้านะครับเราเล่นตอนแดดร่มลมตกกว่านี้สักนิดหนึ่งจะจะเฟี้ยวกว่านี้มากนะครับ แม่ร้องสักเพลง อยากให้คุณแม่ผมต้องร้องเพลงครับรับรองว่าต้นไม้จะงอกงามเสียงคุณแม่ผมยังเหมือนกับปุ๋ยนะฮะที่ อาราเล่โอเคนะ แหม่ ซื้อต่อได้ไหมหมวก ครับผมซื้อทิ้ง อยากเล่นนะครับซื้อให้เมีย เอ่อเพื่อยืนยันว่าเราได้เจอกันแล้วในวันนี้นะครับเพลงสุดท้ายที่จะเล่นให้ฟังก่อนที่วันนี้จะไปถ่ายรูปร่วมกันจะไปเดินชมดอกไม้ด้วยกันนะครับแล้วก็มีเวลาดีๆด้วยกันที่เพลาเพลินวันนี้เป็นวันคุณแม่แห่งชาตินะครับก็ มีอุปกรณ์เชียร์ในมือแล้วจะจะใช้เพื่อความเย็นเพื่อความสนุกเพื่อตีเพื่อนเพื่อ อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วกันนะครับถือว่าเราได้พบกันแล้วก็คราวหน้าเจอกันก็ไม่ต้องไม่ต้องแนะนำตัวกันอีกถือว่าสนิทกันเลยนะครับสำหรับทุกคนในวันนี้ เออแต่ว่าก่อนอื่นผมขอเสียงปรบมือให้กับเพลาเพลินสักครั้งนึงได้ไหมครับวันนี้ที่จัดงานเจ๋งๆแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราลูกๆแม่ๆพ่อๆได้มีที่มาเที่ยวกันนะครับมีกิจกรรมเจ๋งๆกันในวันหยุดแบบนี้ครับ พร้อมแล้วเดินทาง มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเธอไว้ลองดูที่แก้มฉันเธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นที่เธอมีฉัน อยู่ในวันสำคัญ ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเวลาดีๆทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราคงจะทำอะไร เราควรจะชมดอกไม้นั่นแหละครับ วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจกันวันนี้จะทำอะไรก็เหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนเดียวเท่านั้นใครร้องขอให้ร่ำรวยยังไม่มีสาเหตุมีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเธอไว้ลองดูที่แก้มฉันหลังสุดเธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นที่เธอนั้นมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจเอ้ยอารมณ์อะไรจะร้องจะช้าจะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีๆฉันขอให้เธอคนดีทุกอย่าง หากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนอย่างไรหรือตัวยังไงไม่ช้าก็คงจะกลายกันไปไม่พร้อมแค่เรื่องดีๆเธอพร้อมที่จะยินดีอีกไหม มีบรรยากาศ ตกรถเปียกช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉันเธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปตามหน้าผากว่าก็ร้องไห้เอาเธอมากอดข้างกายให้แบ่งเป็นไปมีเราเพียงเท่านั้นให้เธอมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา อยากให้วัน ตก จะทำยังไงอยากหยุดเวลาไว้ มีวันที่มันปลอดภัย มีเธอที่เคียงข้างกาย สองเรา รบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับปรบมือกับนักดนตรีทั้งสองคนบนเวทีเลยนะครับการีและพินครับรวมถึงน้องอาร์ตนะ รอบสุดท้ายจากพวกเราแด่ดอกไม้ทุกดอกนี้ครับ ท่อนสุดท้ายเป็นของทุกคนครับช่วยกันครับว้าว บรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไรมีเหงื่อและนมครับตอนนี้ เอามือไปตามหน้าผากว่าก็ร้องไห้เอาเธอมากอดข้างกายให้แบ่งเป็นไปมีเราเพียงเท่านั้นให้เธอมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับสุขสันต์วันแม่ที่เพลาเพลินครับมีโอกาสพบกันที่นี่ครับและก็อย่าลืมวันสำคัญวัน ยี่สิบหก ธันวาคมครับเจอกันนะครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณม่อนด้วยนะคะวันนี้เพลาเพลินของเราขอเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณม่อนด้วยนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นซีนกำลังดีนะครับกำลังดีครับโฮไว้ก่อนวันเกิดผม มึงร้อง ไม่มีใครร้องเพลงวันเกิดของตัวเองนี่ร้องไป
อ่านอกจากนี้แล้วเราก็จะร้องเพลงให้กับคุณม่อนด้วยนะคะ
ยอด ต้องเป่าก่อนใช่ป่ะ ต้องเป่าก่อนครับผม
เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณว่านด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ ครับเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากผมขออนุญาตเป่าเค้กและอธิษฐานให้ทุกคนวันนี้ชีวิตราบรื่นนะครับให้คุณแม่ทุกคนแข็งแรงด้วย
ค่ะนอกจากวันนี้นะคะวันนี้จะเป็นวันเกิดของคุณว่านแล้วนะคะวันนี้ก็ยังเป็นวันแม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณว่านนะคะก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้กับคุณแม่ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้เพลาเพลินของเราก็จัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะเป็นกระเช้าดอกไม้สวยๆนะคะ ตรงนี้นะคะเชิญเลยค่ะ อ่าตรงนี้นะคะก็เป็นเซตกระเจียวปลูกรักนะคะคุณว่านก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ
ออนไมค์ก่อนนะครับโอเคคือถ้าเป็นเป็นที่อื่นในโลกที่ไม่ใช่ที่เพลาเพลินเนี่ยก็คงจะเป็น พวงมาลัยดอกมะลิหรืออะไรก็ตามแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาดอกไม้เยอะจริงๆนะครับฉะนั้นวันแม่ปีนี้ของผมก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าทางทางเพลาเพลินได้เตรียม น่ารักมากนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระเช้าเป็นกระถางแหละ สวนป่านะครับซึ่งสวนอะไรนะ สวนถาป่านี่แหละดูเป็นไม้เป็นป่าเลยสวนถากนะครับซึ่งเป็นดอกกระเจียวก็เป็นเป็นเทศกาลตอนนี้ด้วยนะครับกระเจียวอะไรนะฮะ กระเจียวปลูกรักนะครับอ่ะคุณแม่ครับหนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะครับ อันไหนกล้องของเพลาเพลินครับตรงนี้เพลาเพลินไม่มีกล้องนะครับอ๋อนี่นี่นี่โทษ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  นี่นะครับ ปีนี้สามสิบพอดีฮะ ใช่ครับ กล้องตรงกลางหน่อยนะฮะนะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกันถือนะครับหนักพอสมควร นี่กลับไปปลูกที่บ้านจะขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมฮะโอเคครับ บ้านผมมีดอกกระเจียวแล้วตอนนี้สบาย
ค่ะช่วงนี้นะคะก็
คุณพิธีกรอยู่ไหนครับเอาติดโซ่นะครับเมื่อกี้ผมเห็นนะครับ
อ่าช่วงนี้นะคะไหนๆก็
เชิญครับ
เป็นวันแม่ทั้งทีนะคะมาถึงเพลาเพลินแล้วตรงนี้อยากจะขอสัมภาษณ์คุณแม่สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
นอกจากวันนี้นอกจากวันนี้เนี่ยคุณแม่จะเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วก็ยังเป็นวันเกิดของคุณว่านด้วยเชื่อว่าต้องมีความหมายดีๆสำหรับคุณแม่แน่นอน
ครับ
คุณอยากให้คุณแม่นะคะพูดถึงคุณว่านสักนิดนึงค่ะว่าภูมิใจอะไรที่สุดในตัวลูกชายคนนี้คะ
ถ้าถามว่าความภูมิใจเนี่ยเขามีให้ตลอดอะค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโต ตอนเด็กๆเขาก็ไม่ดื้ออะไร เชื่อฟังผู้ใหญ่ดี แล้วตอนเข้ามาทำงานนี่ก็รู้จักเก็บเงินเก็บทอง คือใช้เงินเป็นนะคะ แล้วก็ประหยัดค่ะ แล้วก็อยู่ติดดินได้ก็โอเค
ติดดินประหยัดนะคะโอ้โห ตอนนี้นะคะคุณแม่บอกแล้วนะคะว่าพี่ว่านของเราไม่ดื้อนะคะและคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้พี่ว่านยังไม่เคยพาสาวเข้าบ้านใช่ไหมคะคุณแม่ อุ้ยเคยแล้วค่ะคุณแม่ เคยแล้วนะคะ เคยแล้วใช่ไหมคะนี่ฟังไว้นะคะเคยแล้วนะคะ
พามาให้ดู
พามาให้ดูแล้วตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ตอนนี้เงียบแล้วใช่ไหมคะก็ขออวยพรให้คุณแม่ได้เจอของพี่ว่านจริงๆนะคะสักคนหนึ่งนะคะอ่าแล้วตอนนี้นะคะ
เรื่องคู่ต้องให้เขาเลือกเอง
เรื่องคู่ให้เลือกเองฟังไว้นะคะเรื่องคู่ให้เขาเลือกเองนะคะวันนี้ต่อคิวกันเลยนะคะพี่ว่านจะได้เลือกถูกนะคะวันนี้อ่าค่ะนอกจากคุณแม่นะคะความรู้สึกที่มีต่อพี่ว่านแล้วขอถามพี่ว่านนิดนึงค่ะ
ครับผมไม่น่าเรียกผมว่าพี่เลยผมบอกเลยเป็นเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับเป็น
จริงเหรอคะ อ่ะ
มันหรืออะไรก็ได้ครับ ต่อต่อผมหยอดเล่น
เออค่ะค่ะอ่านะคะแล้วขอถามพี่ว่านนิดนึงนะคะว่าสำหรับคุณแม่นะคะมีคำสอนไหนไหมคะที่พี่ว่านจำขึ้นใจแล้วก็เอามาใช้จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับ เอ่อมีครับมีแน่นอนที่ที่จำได้จากคุณแม่เลยเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตคือจะเห็นคุณแม่เป็นคนทำงานเก่งคุณแม่เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำงาน ทุกวันก็แม่บอกว่าถ้าขยัน แล้วก็ไม่เอาเปรียบคนอื่นเนี่ยยังไงเราก็จะไม่อดตายเราก็จะอยู่ในเส้นทางที่ราบรื่นครับ
เป็นคำสอนที่ดีมากนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่แล้วก็พี่ว่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อวันนี้นะคะพี่ว่านกับคุณแม่
เปิดตัวนี้อะไรคือตัวบิวเนี่ย
เป็นละเพลินของเราบิวเก่งใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่านะคะช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับเสียงหายไปแล้วผมมาใช้ด้วยกันเลยผมไม่เป็นเริมใช้ได้
ไม่ฝืนนะคะแต่ขอใกล้ชิดนิดนึง อ่านะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณแม่แล้วก็พี่ว่านด้วยนะคะที่ให้เกียรตินะคะจูงมือคุณพ่อคุณแม่มาร้องเพลงเพราะๆให้กับเราฟังในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ว่านและคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่ว่านไปพักผ่อนนะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะถ่ายรูปกับพี่ว่านสักเล็กน้อยนะคะด้านข้างเวทีนะคะเชิญได้เลยค่ะ